การดื้อต่ออินซูลินนะครับ การดื้อต่ออินซูลิน กลไกการดื้อต่ออินซูลินผ่านกระบวนการกินไขมันมากนะครับ เป็นพื้นฐานการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรา คือการนำเอาโมเลกุลอาหารชนิดที่ให้พลังงานได้ เช่นคาร์โบไฮเดรตไขมัน เข้าไปในเซลล์ โดยมีฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งผลิตโดยตับอ่อนเป็นผู้สั่งให้เซลล์เปิดรับโมเลกุลให้พลังงานเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วไมโทคอนเดรียจะเป็นอวัยวะของเซลล์ จะทำการเผาผลาญโมเลกุลเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงาน ที่แต่ละเซลล์เอาไปใช้เพื่อทำหน้าที่ของตัวมันเองได้นะครับ นะครับมาดูจากการวิจัยนะครับ จากการวิจัยพบว่าในบรรดาอาหารให้พลังงานที่เรากินเข้าไปนั้น อาหารไขมันจะเข้าไปในเลือดได้ก่อน เพราะอาหารไขมันจะดูดซึมผ่านหลอดเลือดฝอยเข้าสู่หลอดเลือดดำไปยังตับได้ตามปกติ แล้วยังมีช่องทางพิเศษนะครับมีช่องทางพิเศษนะครับ สามารถดูดซึมผ่านท่อน้ำเหลืองในลำไส้ เข้าสู่ระบบน้ำเหลืองที่เทเข้าหลอดเลือดดำใหญ่ สู่หัวใจโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านตับ ซึ่งมีอาหารไขมันลงไปในลำไส้ ลำไส้จะปล่อยฮอร์โมนเทซิโคนิน เพื่อแจ้งให้กระเพาะอาหารทราบว่าจราจรติดขัด ให้กระเพาะอาหารชะลอ เป็นตัวส่งอาหารให้ลำไส้ลง ทำให้อาหารอื่นๆ เช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ยิ่งเข้าถึงกระแสเลือดได้ช้า เมื่ออาหารไขมันเข้าไปในกระแสเลือดแล้ว จะถูกอินซูลินนำเข้าสู่เซลล์ รวมทั้งเซลล์ตับและกล้ามเนื้อนะครับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเมื่อกินอาหารที่ได้แคลอรี่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหารไขมันมากเกินไปเป็นเวลานาน เมื่อเซลล์รับไขมันเข้าไปในเซลล์มากเกินไป เซลล์จะเกิดการดื้อต่อคำสั่งของอินซูลินทำให้อินซูลินไม่สามารถทำให้อินซูลินนะครับไม่สามารถนำไขมันและคาร์โบไฮเดรตเช่นน้ำตาลเข้าไปเผาผลาญในเซลล์ได้นะครับ เข้าไปเผาผลาญในเซลล์ได้ น้ำตาลจึงคลั่งอยู่ในกระแสเลือด การดื้อต่ออินซูลินทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง และเป็นปฐมเหตุของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ต่างจากชนิดที่ 1 ที่เกิดจากตับอ่อนถูกภูมิคุ้มกันตัวเองทำลายผลิตอินซูลินไม่ได้นะครับ เนี่ยครับผลการที่จะไปสู่โรคต่างๆนะครับ ไปสู่โรคต่างๆตัวร้ายนะครับก็คืออินซูลินนี่แหละครับ อินซูลินแล้วก็ระบบลำไส้จุลชีพในลำไส้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจโอสุขภาพดีเรื่องง่ายนะครับ โอสุขภาพดีเรื่องง่าย สวัสดีครับ